เดินทางไปที่ลุมพินีวันแต่เช้านะคะ ตอนนี้ก็คือประตูก็เปิดแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปเข้าประตูอีกด้านหนึ่งนะคะ ในการเดินทางไปกราบพระพุทธเจ้านะคะ ที่ลุมพินีวันสถานที่ประสูตินะคะ ของพระพุทธเจ้า ที่นี่อาจารย์แม่โจ๊กและศิษยานุศิษย์มาหลายครั้งแล้วนะคะ ทุกครั้งที่เรามาประเทศเนปาลก็จะมากราบบูชาในบารมีของพระพุทธองค์ สรรเสริญสวดมนต์บูชา นั่งสมาธิ น้อมถวายสัจจะบารมีนะคะ ในการทำความดีในชาตินี้ เดินตามคำสอนของพระพุทธองค์ ด้วยศรัทธาในกรรมดี มีทานศีลภาวนา ในคำสอนของพระองค์ท่านนะคะเข้าไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
เดินเท้า
เดินเข้าไปด้านในตรงประตูนี้กำลังปรับปรุงใหม่นะคะ
ลุมพินีวันนะคะ
ทางเดินที่เข้าไปก็
เดินเข้าไปกัน
มีผู้ที่เดินออกกำลังกาย และสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้านะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ อากาศเย็นหนาว แต่ไม่ได้หนาวมากนะคะที่นี่ การเดินทางครั้งนี้นะคะ อาจารย์แม่โจ๊กและทุกคนมีความมุ่งมั่นและตั้งใจมากๆ ในการมากราบนมัสการพระพุทธองค์ ในดินแดนของพระองค์ ในจุดกำเนิดของพระองค์ ที่ได้สัมผัสในบารมีธรรมของพระองค์ท่านที่ได้เผยแพร่ในการให้ทุกคนได้ทำความดี ท่านคือพระศาสดาที่อยู่ในใจของทุกๆคน องค์พระศาสดาที่นำพาให้ทุกคนทำความดี ถึงได้ระลึกถึงพระองค์ท่านได้มากราบในดินแดนของพระองค์นะคะ
ไม่ต้อง
เป็นบุญอย่างยิ่งที่เราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์แม่โจ๊กยังมีความรู้สึกที่ตื่นเต้นนะคะ ที่จะได้เข้าไปกราบบารมีพระองค์ท่าน มีความปิติสุขข้างใน ดีใจที่ได้มาอีกครั้งนะคะ
เช้าเลยนะ มาวัดแต่เช้า
รอซื้อตั๋ว
ก็เปิดเลยนะ
นำรองเท้าไปฝากด้านข้างนะคะ ตรงจุดนี้ก็คือเป็นบรรยากาศด้านหน้าประตูด้านเข้าลุมพินีวันนะคะ บรรยากาศอากาศเย็นแล้วก็มีความสงบสุขมากๆ
อืม
เดินเข้าไปด้านในแล้วนะคะ ก็คือด้านในก็สามารถถ่ายภาพได้ปกติ แต่ด้านในอาคารไม่สามารถถ่ายภาพได้นะคะ ทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็ ปิติสุขไปพร้อมๆกันนะคะ ที่ได้กราบบารมีพระองค์ท่าน ในช่วงที่เราเดินเข้าไปนะคะ ได้สวนกับผู้ศรัทธาที่มาจากประเทศต่างๆนะคะ ที่ได้มาก่อนแต่เช้ามืดเลยแล้วนะคะ เราว่าเรามาเช้าแล้วนะคะ ยังมีคนมาเช้ากว่าอีกนะคะ ตรงนี้อาจารย์แม่โจ๊กก็ถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะคะ บริเวณรอบรอบรอบบริเวณด้านนอกนะคะ ชมบรรยากาศกันนะคะ สาธุเจ้าค่ะ